อ้อ อ้อ <chuckles>
โอ้โหเข้ามา ดูความเด้งดึงของมันเลยโคตรเด้งดึงเลย
เออ นม นม <chuckles> ไขมันสะเทือน
โอ้ระเบิดก้อนหิน
วิ่งดิไขมันสะเทือนอะ เฮ้ย
<laughs> ดูดิความเด้งดึง
เรามาละลายไขมันกันเถอะ
หรือ
เฮ้ย เกมนี้พี่เซียนมากเลย เมื่อวานเพิ่งตบ เพิ่งตบเด็กไปอะว่า
นี่
เฮ้ย แล้วมันต่อยด้วย อย่า อย่า
<laughs> เดี๋ยวหาก้อนหินก่อนเฮ้ยมัน
เฮ้ย
มีก้อนหินแล้ว
เหยียด
นี่นี่
เฮ้ย <chuckles>
ไฟติ้ง เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยใจเย็นดิ
นี่ไงก้อนหิน
เฮ้ย แถบเกเรว่ะ
โอ้โหโดนหัว
อื อ <chuckles>
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอีกแล้วมานี่ข้าพเจ้าหยิบก้อนหินมาแล้วนี่
<chuckles> เฮ้ย มาหนีหนีแล้ว
โอ้ย มันกาวไปไหนวะซูโม่โยนก้อนหิน
อืมอืม อืม อืม หนี เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
A few moments later.
แล้วซูโม่โดน headshot
<chuckles> เขาไม่เล่นผลักกัน เดี๋ยวนี้เขาเอาหินขว้างใส่กันแล้ว
เออ แล้วสู้กันที่ไหนวะเนี่ย
เกมแม่ง <chuckles> เกมแม่งจังไร
เออจริง
จริงๆ map นี้มันเล่นกันแบบ เอ้ย ไม่ใช่ map <chuckles>
ไอพี่เราลืมเปิดคลิปกันหรือเปล่าเนี่ย
เกมนี้มันเล่นได้แบบ เออ เออ
เออ
เออ
ผมอัดไปแล้วด้วย
เอาเปิดเลย
ป่ะ
<chuckles> เปิดทีหลังดีกว่าไม่เปิดนะ
เออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาพบกับ KONGTAB KUNG นะครับแล้วอย่างที่ทุกคนรอคอยวันนี้เราก็มา collab กับพี่ พี่อะไรครับ
<chuckles> เออ นู NOOPER <chuckles> ไม่กล้าพูดชื่อตัวเองมันเขินชื่อช่องเลย
เออนูเปอร์นะ <laughs> นะครับเรามา collab กับพี่ NOOPER แล้วนะครับวันนี้แล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกมอะไรกันก็ไม่รู้นะคนขึ้นชื่อไว้ให้แล้วผมลืม
เออ ไม่รู้นะไม่รู้อะ
เออไม่รู้เล่นอย่างเดียวไม่รู้เรื่อง <laughs> เกมแล้วมันโคตรกาวเลยครับเอานักซูโม่มาอะไรกันไม่รู้ นี่เราไม่สนใจกันเปิดคลิปแล้วต่อยกันอย่างเดียว <laughs> โดนหัวไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สแปม สแปมจุดเกิดปะเนี่ย หนีดีกว่า
โอ้โห
อย่า <chuckles> อย่า
โยนไม่โดนว่ะ
อย่านะ อย่านะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นี่นี่นี่
เอ้ย ไอ้
ต่อยกันไหม
โอ้ โอ้ <chuckles> เฮ้ยมีหินถือหินดิ
ไม่สนใจหนหินนะ
เฮ้ย
นี่ไงหิน
เอ้ยเอ้ย
จะโยนโดนไปเนี่ย โอ้โหพี่หลบเก่งอย่างโคตรจุก
ใช่
ก้อนหินหาย
ตูเอ้ย เอาเมื่อกี้โดนขา โอ้ ถ้าโดนขาไม่เป็นไรเหรอ เฮ้ย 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 เออ เออ <chuckles> ตีต่อย
อุ้ยไม่โดน
ต่อย
<laughs> นี่เอาหินเหรอกระโดดไม่ได้ด้วย
เอ้าเอาหิน หินหล่น <chuckles> เจอกลับอะ
อันนี้
ได้หินละ ได้หินละ
โอ้
เออ
ย
หัวโล้น <chuckles> หัวโล้นๆ
<laughs>
<chuckles>
อะไรเกิดมาอีกแล้ว ครั้งนี้ผมต้องชนะให้ได้คอยรู้
ไม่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 
เออคนคนนี้เขาคนนี้เขาใจเกเรเก่งนะก็เลยเล่นเกมใจเกเรเก่งนะครับ
ยังอีก ไม่ไม่ไม่ มันซูโม่
นี่
เอ้า
นี่ไง
<chuckles> โดนต่อยว่ากเลย
มาคราวนี้จะใช้หินนะแบบจริงจัง
มาแล้ว หนี
อุ้ยไม่โดนเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้แบบใกล้อืมเขาเรียกว่าการจูกระดับเทพ
หนีครับ หนี โอ้ย โอ้ยเกือบ เฮ้ย
นี่ หาหินก่อนหินอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไงเอาไปดิเฮ้ยไม่โดน
เออเออตัวมันบังคับกลับมานี่เจอแล้ว
<chuckles> เฮ้ยถ้าเราออกนอกรั้วถ้าเราออกนอกรั้วตัวเราจะโดนดีดกลับมานะ
นี่อุ้ย
เฮ้ยเกือบโดนหัวโล้น
เกือบแล้วนี่
ขโมยเฮ้ย
โอ้โห
หนี
มาเอาหิน
โอ้ยออกไปไม่ได้
โอ้โหตัวละเอาไปไม่ได้
ออกไปเอาไม่ได้ หนี
ใจเกเรถูกบังคับพี่โตกับพี่คัสยาสู้กัน <laughs> นี่เจอหินได้ก็
หนีแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
มา
เฮ้ยเจอละ
โอ้ยเกือบ
เฮ้ยว่าว
เกมมันเล่นยากจังวะ โอ้โห
ใครสร้างเกมนี้วะ
น่าจะเป็นคนที่แบบใจเกเรมากๆพี่
เออแบบแถบไง
<laughs> ฮะอะไรนะอะไรนะพูดอีกทีดิ
ไม่รู้ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
มาเลย <laughs>
เฮ้ยถ้าเราเก็บหินหมดแล้วเราเราจะสามารถเกิดได้ไหม
ไม่รู้สิ
<chuckles>
แต่ตอนนี้คือพี่หายไปไหนไม่รู้
เนี่ย ใช่พี่จุกจุกไงเขาไม่เรียกว่าซุกจุก เกิดแล้ว
เออนี่ไงเจอแล้ว
เอ้าโยนหินเอ้าเอ้า
เอา
ใช่ไม่โยน
หินไปไม่ไกลอุ้ยเอ้ย
นี่ ต่อยเลยเข้าหน้า
แข่งกันต่อยอุ้ยมีหินมีหิน
เฮ้ย เฮ้ย
มีหินทำไมโอ้โห
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเอาเกิดตรงนี้เหรอ
มาแล้วนี่
เกิดตรงนี้ เฮ้ยใจเย็น
นี่
<laughs>
<laughs> ทำไมเวลามันต่อยมันดูเบาแล้วอยู่ดีก็ล้มลงไปเลยนะ กราวิตี้ไม่มีผลนะครับ
ใส่ริวโอไงต่อยเบา
อุ้ยเกือบไปแล้ว
ๆใส่ฮาคิไง
<laughs> หาขี้หลบอย่างนั้นเหรอ
ไปละหนีละไม่อยู่ละ
ต้องอยู่
เกเรอย่าเข้ามานะเกเร
อยู่ไหน
กลัวแล้ว กลัวแล้วเออเวลาหมด
เอาอุ้ยเสมอ
เอ้ยเอาเรื่อง
โอ้โหเอา
เอาเหลือง
โอ้ยแล้วทำไมเวลาเข้ามามันต้องเปลี่ยนท่าทุกทีด้วยนะแล้วดูปากมัน <laughs> ดูปากมัน <laughs> เออ
<chuckles> ดู ลองสั่นดูดิดูเหนียงมันดิ
เออดูเนี่ย เกมทำไมมันเด้งดึงกันเลยเนี่ย
เอ้ยเติมได้ด้วยเกมนี้โอ้ใครแม่งมานั่งเติม
เอ้ยเติมซื้ออะไรเนี่ย
<chuckles> ใครจะเติมเกมนี้วะถามจริง
<laughs> มาเติมซื้ออะไรเนี่ยเติมเกม
แล้วเปลี่ยน <chuckles> เปลี่ยนสีตัวละครได้ด้วยวะ
ไหนอะตรงไหนพี่
นี่ไงกดกดไปที่ season อะ season
ซีซั่นโอ้นี่ไง color
ก็เติมเติมแบบ season โอ้ <chuckles>
โอ้
โอ้ ใครมันจะไปเติมวะ
อืมแต่เรายังไม่นี่ไงมีเติมจริงด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเกมมีระบบเติมด้วยเหรอ
มี ดีแอล ซี <laughs> มันต้องเป็นคนที่แบบ
<chuckles> เสียงเกมนี้ เสียงเกมนี้มันน่าเกลียดมากเลยนะ
เออเวลามันดูมันเข้ากับความเกรียนนะ <laughs> โอ้โห
หันไปด้านหลังแม่งน่าเกลียดมาก
ผมว่าคนที่สร้างเกมนี้เนี่ยเขาต้องรู้จักความเด้งดึงเป็นอย่างดีนะดู
เหมือนอึ่งอ่างอะ
เด้งดึงทุกส่วน <laughs> เออนักซูโม่เด้งดึง
เหมือนอึ่งอ่างอะ พี่เชิญไปละ
นะผมเข้าแล้ว
ศึกตัดสินละแถบ <chuckles> ตัดสินความเกเรใครแพ้เกเรเตรียมตัวนะ
อ้าว งอนมาแล้ว
เฮ้ยเกิดใกล้ๆกันเลยใครหยิบหินได้ก่อน
มานี่หยิบได้แล้ว
เอ้ย
ใครจะปาได้ก่อนมากกว่า
เอ้ยอย่า <chuckles> อย่านะเกเรแถบ
มาเลยโอ้โหไม่โดน ไม่เอา <laughs> ไม่โดน
อย่านะเกเร อุ๊ย คอหัก
สะกิดสะกิดนมเขาเรียกสะกิดนม <laughs> ท่าสะกิดนม
คอหักเลย อา หนีแล้ว หนีแล้ว
เอ้ยอุ้ยเกือบโดน
เฮ้ ย
ก้อนหินอยู่ไหน
อุ๊ย
ก้อนหิน
อืม
นี่ก้อนหิน
อืม หยิบ โอ๊ะ อ้าว ไม่ได้หิน อ้าว ฉิบหายแล้ว
อุ้ย
<chuckles>
มา
เฮ้ย ไม่โดนเหรออ้าว
โอ้โดนแล้ว
อุ๊ย แม่นจังเฮ้ยแม่นเกิน
ครั้งแรกที่โดนนะครับน้องๆ
แม่นเกิน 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 นี่จุติ ร่างจุติ <chuckles> เกิดใหม่
sniper sniper ในระดับตำนาน
โอ้ แม่งเล็งยากชิบหายไอ้เกม
<laughs> จริง
<chuckles>
ไม่มีจุดอะไรเล็งได้เลย นี่มาเลยอีกทีนึง <laughs>
เฮ้ย แม่นเกินแม่นเกิน <chuckles> แม่นเกิน
พอดีดูพี่คาซึยะเยอะเขาสอนให้เราใจเกเรแบบแม่นๆ
สู้ไม่ได้ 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 หนีแล้ว <chuckles> สู้ไม่ได้ต้องหนี
<laughs> อุ้ยสลบ
นี่ไง หมัดแห่งธรรม อุ๊ย หมัดเดียวนี่ไง One Punch Man หมัดเดียวเลย
<laughs> โดนสะกิดทีนี่ล้มเลยอ่ะ โอ้ก้อนหินอย่างนั้นเหรอ ก้อนหิน
<laughs> หนี
<laughs> ไม่เอาอย่าทำหนู
<chuckles>
อ่าขอบคุณขอบคุณ
เฮ้ยแถบ
อาริกาโต
ขอร้อง
โอ้ไม่โดน
<chuckles> อย่า
เฮ้ย นักจุกระดับตำนานแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย หนีแล้ว หนีแล้ว เออ หนีแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว สู้แล้ว เฮ้ย ได้หินมาแล้ว
อุ้ย
โอ๊ย โอ้ๆ
มาอุ้ย
ๆ ๆ
<laughs>
เฮ้ย เกือบโดน
มานี่มาจ้ะ พี่สาวมาแล้วมา
หนีแล้ว ไม่ ไม่
<laughs>
<chuckles>
มาเลย นี่
เฮ้ยต่อย
เอ้ย
ต่อยระดับโอ้
นี่นี่เขาเรียกว่าจับก้อนหินแล้วทุบ
อืม
<laughs> เกมจับทุบ
โกง ขี้โกง ขี้โกง
นี่
เฮ้ย อ้าว
นี่ โอ้โห
อ้าว อ้าวล้มคู่
โอ้ย ลมล้มคู่เลย
<chuckles> ไขมันชนกัน
เกิดใกล้กันไหมเนี่ยไม่ใกล้ด้วย
ไขมันชนกัน
นี่ไง นี่ไงอุ้ย
เอ๊ย กลางกบาลเลย
อุ้ย
โล้นแตกเลย
โดนโดนทุบเลย ไม่เอา อย่าทำหนู
อุ๊ยอุ๊ย เกือบเกือบโดน
อย่าทำหนู อย่าทำหนูก็อย่าทำหนู
คิดจะโดนหัวนะ ออกไปเอาหิน
มาเร็วมา
ออกไปเอาหิน
มาจ้ะ
ออกไปเอาหินก่อน หนี
<laughs> ไม่โดน ไม่โดน
อุ๊ย
อู้ขอบคุณขอบคุณ
เฮ้ยๆหิน
นี่
อย่า อย่า <laughs>
โอ้ย โอ้โห
อย่า
ยากมาก
ขอหินหน่อย
อุ้ยเกือบ
อุ๊ยอุ๊ย เกือบอือคางแตกนะครับ
อุ้ย ตึงเกิน
นี่ ซ้ำศพ ซ้ำศพ
ตึงเกมใจเกเรเกิน เกมใจ นี่อุ้ยลงคู่
เฮ้ยอุ๊ยล้มคู่อ้าว ส เอาเสมอ
อ่ะ
อ้าวเหรอ Combat is o เอ่อ over
เสมอ เออผมผมขึ้น winner กับอะไร is combat อะไรไม่รู้
ใช่ อะไรวะ
น่าจะเสมอ
<chuckles>
อีกตามาตาสุดท้ายแล้ว ตานี้เราจะตัดสินกันเลย ตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
สนใจอัดเกมซอมบี้ไหม?
เฮ้ยเกมซอมบี้อย่างนั้นเหรอ
เกมฟรี เกมฟรี
โอ้น่าสนใจ เกมฟรีนี่ของชอบเลย
เฮ้ยแถบมี
ของชอบ
Left โฟร์ Dead ไหมครับ?
Left four Dead อย่างนั้นเหรอ
ไปซื้อไหม ลดราคาให้
โอ้
โอ้อ้าวทำไมเก่งจังเลยวะ
กี่บาทกี่บาท <laughs> เขาเรียกว่านักต่อย กลายเป็นเกม boxing แล้ว
ถ้าเล่นเกมนี้จนเก่งจะกลายเป็นคนเกเรจริงๆนะแถบรู้ป่ะนี่แหละความลับความลับของพี่ไม่ไม่ไม่พี่ไม่เก่งเลยพี่พี่พี่โม้พี่พี่พูดเล่น
โอ้ นี่เล่นเก่งโคตรเก่ง ผมจะจับตูดอีก นี่
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันกว้างจังเลยอ่ะ
<laughs> นั่นดิ น่าจะเป็นด่านกว้างๆ อุ้ย จับหินสองมือได้ด้วย โอ้ เพิ่งรู้
เอ้ยจับปลาสองมือ
โอ้
เหมือนจับปลาสองมือ
โคตรเทพเลย โอ้โห
เอ้ยโดน
มัวแต่เล่นจับหิน โดนปลานั่น
เฮ้ยเอาเกิดตรงนี้เลยเหรอบ้านะ
นี่
ใจเย็นดิ
นี่ นี่ boxing นะ
ใจเย็นดิ เฮ้ยใจเย็นดิ
boxing นี่
แม่นเกินเอ้ยพี่เกิดตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวไปละบาย
โอ้ วัยรุ่นใจเกเร
ไปละบาย โด
อุ้ย โอ้โห
น
โอ้โหนี่มันอะไรกันนี่
อืมพุ่งใส่ตูด พุ่งอัดตูดเลย
เก่งเกินไปแล้ว ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
พุ่งอัดตูด ไม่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 หมายถึงหมายถึงหินหมายถึงหิน
อุ้ยโยนไกลเกิน
เฮ้ยเอาหิน
มานี่
เอ้ยอ้าวเอายังไม่ทันต่อยเลย
<laughs> ก้อนหินเป็นทับหัว
เอาวิ่งชนแล้วล้มเลยเหรอ
เกมโคตรกาว อะไรอยู่ไหนนี่ อืม จะโยนมาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยตอนนี้พี่ชนะแน่ตอนนี้พี่ชนะแน่แถบ
ไม่ ยังไงอย่าเพิ่งตัดสินน่ะ อย่าเพิ่งตัดสิน
เฮ้ยพี่ชนะแน่ตอนนี้พี่รู้พี่พี่พี่ดูอนาคตนี่ไงเห็นปะ
อุ้ย โอ้ เป็นไปได้ไงนี่ หมอดูอย่างนั้นนะ
เฮ้ย
ขอจุกหนีนะไหมนี่
sniper sniper ในตำนานโอ้โอ้โอ้มีการจู๊กลับ
มามา กันจุก
การจู๊กระดับพระเจ้าแถว
โอ้
ตัว
เดินมาใกล้แล้ว
ตัว
ก้อนหินไม่มีแล้วตอนนี้ หมดโลก
อ่ะเอาไปพี่ให้
อ๋อ อาริกาโตมากๆเลย
เออเอออ้าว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 ้อ้าวขอบคุณ
โอ โอ้ไม่เอาแล้วหนีแล้ว ไม่ไหว อุ้ยเกือบ
เอ้ย
<laughs> มีคนโยนก้อนหินมาได้ด้วย นี่ เอ้ย
นี่ต่อยเอา
นี่ต้อง boxing แล้ว ไม่เอา
บล็อกหินบล็อกหิน่
นี นี่
จูโอ้
นี่ นี่
เอ้ยโอ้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 ใจเย็น
นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่
เอาทิ้งหินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ยิงหินเหรอโอ้ย โอ้โห
อื มเต็มเต็มตูดเลย
โอ้ย โล้นห้าวแล้วเนี่ย โล้นห้าว นี
เธอต้องมาจริงเราต้องมาจริงจังกับเกมแบบนี้
่ เออ ต้องมาจริงจังกับเกมแบบเนี้ยนะ
แถมไม่เอาหินเลยหินเลยนะ
มีแต่คนใจเกเรแล้วเล่นจริงจังอะ
วิ่งละไม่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 
<laughs>
เฮ้ยหินหินของข้า
อุ้ย ไม่เอา มันของข้า
ของรักของข้าอุ้ยหินมันมีก้อนเดียวทั้งแมป
โอ้ วิงการเดียมเรดิโอซ่า
อืม
มันไม่โดน
ไหน
ต้องหลบซะแล้ว
อุ้ยเกือบโดนอุ้ยเกือบโดน
อืม อาริกาโต อาริกาโต
หนีละ
อุ้ย เกือบโดนนั่นน่ะ
อ่าขอบคุณมาก
ไม่เอา
เอ้ยไม่โดน
อันนี้
เอ้ย
จะ boxing ไหม boxing
อย่า
อืม
อย่า
อืม
อุ้ยสิบอีกสิบเก้าวิพี่ชนะแล้ว
ดูความเด้งดึงนี่สิยังไงก็รอด
เฮ้ยอ้วนพริ้วอะ
จะรอดหรือเปล่ามาดูนี่
อืม
อ้าว
<laughs> เข้าหัว
สรุป
ตบหัวโลนตบหัวโลน
ไม่นะอีกเก้าวิ
เอ้ยชนะแล้วเนี่ยพี่ชนะแล้ว
เอ้ยโอ้โหเอ้ยเสมอเหรอ draw
ไม่นะหมดเวลา
<laughs>
<laughs>
โอเคโอเคโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับกับอ่า NOOPER นะครับ Channel
งั้นเหรอ
วันนี้เราก็มาเล่นเกมด้วยกันนะตามที่คนดูบอกเนี่ยก็คนดูบอกเล่นเกมอะไรวะเนี่ย
เออคนดูเกเร
เลือกเกมอะไรแบบโอ้โหเอาก็เป็นว่าวันนี้ดูความเด้งดึงอะไรนะครับ
เกมแห่งความเกเร เกมแห่งความเกเร
ความเกเร <laughs> มีคนใช้เสียงนะเสียงแถบเสียงแถบนี่มาจากโปรแกรมโอเคครับก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง NOOPER กับผมด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะทั้งสองช่องเลยเดี๋ยวจะขึ้นช่องพี่เขาไว้ใต้คลิปหรือไม่ก็ในคอมเมนต์นะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
ผมมาเกาะครับผมผมมาเกาะครับ
พี่ NOOPER เป็นสาวนะครับ